Wolf of All Street ไม่เห็นด้วยกับ SEC สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมสำหรับทุกคนครับที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ การลงทุนต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงทาง CKB Studio ด้วยนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็สามารถติดตามกันได้ครับ แค่กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้อย่างแน่นอนฮะเรามีคอนเทนต์หลากหลายมากๆนะครับ ให้เลือกดูกันได้เลยครับผม วันนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของ SEC กันบ้าง SEC ก็คือทางกลตของสหรัฐนั่นเองนะครับ Wolf of All Street ครับเผยว่า SEC เนี่ยออกมาเคลื่อนไหวรอบนี้เนี่ยมีแต่จะทำร้ายนักลงทุนครับแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยปกป้องใครเลยครับ ฉะนั้นเขาไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้สภาพของตลาดคริปโตครับตอนนี้เรียกได้ว่าน่าหดหู่แล้วก็สิ้นหวังอย่างสุดขีดครับ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่าตอนนี้ SEC เนี่ยได้มีการออกมาโจมตีในแง่ของกฎหมายนะครับต่อทางเว็บเทรดนะผู้ให้บริการเทรดคริปโตยักษ์ใหญ่นะทั้ง Binance นะครับแล้วก็ทาง Coinbase ด้วยนะครับก็เป็นยักษ์ใหญ่ 2 เบอร์ต้นๆ ในโลกนี้ที่อยู่ที่อเมริกานั่นเองนะครับแล้วก็การที่ SEC เนี่ยทำเช่นนี้ก็ทำให้นักลงทุนเสียงแตกออกเป็น 2 ฝ่ายครับอาจจะมีทั้งฝ่ายที่ชอบ แล้วก็ต้องการเห็นคริปโตเนี่ยถูกควบคุมหรือว่าถูกปราบปรามนะครับแล้วก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยเป็นการ ตีกรอบครับในการลงทุนคริปโต แล้วก็อาจทำให้สภาพคล่องของตลาดคริปโตเนี่ยหดหายไปจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็มีนักลงทุนคริปโตชื่อดังรายหนึ่งครับออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะถึง SEC ที่ทั้งตัดพ้อแล้วก็ก่นด่านะฮะออกมาเคลื่อนไหวนะต่อการเคลื่อนไหวของ SEC นั่นเองนะฮะว่าไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรนะแถมเป็นการทำให้ฐานการลงทุนในคริปโตของสหรัฐเนี่ยเสียหายด้วยนะครับ ก็เป็น Wolf of All Street ครับ Scott Melker นะครับนักลงทุนคริปโตชื่อดังครับที่มีผู้ติดตามบน Twitter เกือบ 900,000 รายครับได้เผยผ่าน Twitter ของเขานะฮะว่า นี่คือเรื่องจริงที่น่าเศร้ามีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นกับคริปโต แล้วการปราบปรามโดยหน่วยงานกำกับดูแล ดูจะเป็นเรื่องที่ชอบธรรมซะด้วย และเจ้ากลยุทธ์ในการถล่มปูพรมเนี่ยของพวกเขามันเหมือนส่งทุกอย่างที่อยู่ในพรมแดนเราให้ตีตัวออกห่างจากประเทศเรา แล้วพวกเขาจะไม่สามารถหยุดอะไรได้เลยด้วยซ้ำ มันทำร้ายนักลงทุนสหรัฐเหลือเกิน แถมไม่ได้ช่วยปกป้องใครเลย นักลงทุนอเมริกันกำลังสูญเสียนับพันล้านไปกับการโจมตีที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ ก็นี่คือสิ่งที่เขาได้ร่ายยาวครับเพื่อระบายความในใจนะฮะที่มีต่อการออกมาโจมตีของ SEC ครับแล้วก็ไม่ใช่เพียงนักทุนสหรัฐเท่านั้นครับที่เผชิญกับการสูญเสียนะฮะนักลงทุนคริปโตจากทั่วทุกมุมโลกเองก็เผชิญกับสภาพที่ไม่ต่างกันนักนะครับผมนอกจากนี้ฮะเขายังเชื่อด้วยว่าเมื่อเล่นงานพวกเอาคอยเสร็จแล้วเนี่ยเขาอาจจะเบนเป้ามาหาที่ Bitcoin ต่อนะครับก็ นะผมว่า SEC ก็ทำรุนแรงเหมือนกันนะฮะช่วงนี้ปราบปรามกันสุดๆเลยนะโลกนี้อาจจะ ถูกพยายามควบคุมโดยกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะเพราะว่าไม่อยากให้มี อำนาจใหม่ๆขึ้นมาทัดทานอำนาจเก่าของตนเองนะครับมันเป็นอย่างนี้ทั้งโลกฮะรวมทั้งประเทศไทยด้วยเช่นกันนะยังไงก็เอาใจช่วยนะให้ตลาดคริปโตเนี่ยรอดไปให้ได้ฮะบางทีโลกเราก็ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆบ้างนะฮะสำหรับผู้คนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะยังไงก็ช่วย support เราด้วยนะเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับผมก็สะดวกครับด้านล่างนี้ที่ให้ไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ